สวัสดีครับวันนี้นะก็เกือบสุดสัปดาห์ละวันพฤหัสบดีนะน้องๆของเรามาจากจังหวัดเชียงรายและมหาสารคามยินดีต้อนรับนะครับชาวจังหวัดเชียงราย และมหาสารคามเชียงรายก็มากับพี่เยอะมหาสารคามนี่ก็ห่างหายไปนะ
ใช่ <chuckles>
สวัสดีชาวมหาสารคามนะครับก็ใครที่อยู่ในจังหวัดไม่ว่าทั่วทุกภาคทุกเขตของประเทศไทยนะ ใครพร้อมที่จะมาสมัครงานก็มาสมัครงานได้เลยนะครับติดตามพี่แอมพี่อ้อยอยู่ในเฟซในเพจในไลน์ในกลุ่มงานนะครับสนใจทักมาลงมาสมัครงานได้เนาะ
ครับ
ง่ายใช่ไหมพี่จำหลัด
ง่ายๆครับใช่
อืม
ง่ายเนาะอาจารย์เป็นคนจังหวัดเชียงรายนะ
ใช่ครับ
อาจารย์อยู่อำเภออะไรอ่ะ
อยู่แม่ฟ้าหลวงครับ
แม่ฟ้าหลวงก็
แม่ฟ้าหลวงอยู่สูงเลย
อยู่สูงเลยอากาศดีเนอะช่วงหน้าหนาวเนาะ
ติดดอย ใช่ครับเย็นสบาย
โอเค อาจารย์มีเพื่อนเยอะไหม
มีครับพอมีบ้าง
พอมีใช่ไหม
พอมีครับ
ก็แนะนำหน่อยนะเผื่องานพี่มีเยอะอยู่หลายตัวใครอยากไปทำงานต่างประเทศอาจารย์ก็แนะนำมาหน่อยนะ
ครับผม ได้ครับได้
เดี๋ยวเราอาจารย์น้องให้ติดตามพี่แอมในเฟซในเพจแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคนะคอยดูงานนะเผื่อมีเพื่อนมีอะไรก็ ส่งให้เพื่อนดูได้นะเอ้ยมีงานเดือนนี้สนใจอะไรยังไงก็มากับพี่เขาได้โทรมานะ โอเคมาถึงบริษัทแล้วเป็นไงบ้างอาจารย์
ก็ตื่นเต้นอยู่ครับ <chuckles> ทำไม่ถูกทำ
ตื่นเต้น ทำไม่ถูกไม่เคยไปใช่ไหมครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ครับยังไม่เคยไป
อันนี้ก็ระบุโรงงานมาเรียบร้อยแล้วนะมีญาติฝากมานะครับอยู่ที่นู่น
ครับ
และอาจารย์ก็ เป็นไงพี่พวกพี่ดูแลกันเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับดูแลดีไปรับถึงหมอชิตเลยครับดูแลดี
<laughs> นะ โอเคนะในเรื่องของ
แนะนำขั้นตอนดีมากครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยนะพี่จำรัดแล้วพี่ล่ะ
ครับ
มาสารคาม
ก็ ครับก็ช่วงนี้ก็
นะ
ฝนตกเมื่อวาน
วันตอนช่วงนี้พายุฤดูร้อนเข้านะ
<chuckles> ครับ
3-4 วันนี้ก็ระวัดระวังกันนิดนึงนะครับโดยเฉพาะในเขตภาคอีสานนะครับ
ใช่ใช่ ครับ ก็เพิ่งตกเมื่อวานนี่แหละ
สัก 2-3 วันนี้แหละนะมันร้อนจัดมันเป็นทุกปี
<chuckles> ก็ ครับ
นะต้องมีมาบ้างนะ
<chuckles> ใช่ใช่ ใช่ครับ
พี่จำรัด
ครับ
พี่ติดตามในเฟซในเพจตัดสินใจนานไหมกว่าจะเข้ามา
ผมก็นานเหมือนกันนะ
ติดตามมานานหรือยัง
ครับ ก็ ผมก็พูดง่ายๆผมเป็นคนเลือก
นะ
<chuckles>
แล้วเหตุอะไรถึงเลือกที่จะมากับแอม
อือ ก็คิดไว้ใจวางใจก็เออครับเห็นเออโอเค
ไว้ใจ มันมีหลายอย่างนะในการโฆษณานะ
ครับ
บางทีภาพมันสวยเลย ภาพสวยดูดีโอ้คนเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันความเป็นจริงมันต้องแบบ
ใช่ <chuckles> ครับชีวิตประจำวันเนาะเออ
มาถึงที่นี่ มาถึงที่นี่แล้วก็ สัมผัสจริงๆ
ครับ
กับแอมและอ้อยนะครับว่าในการทำงานเป็นแบบไหน
ครับผม ครับ
นะภาพบางทีมันออกมาได้หมดว่าเป็นยังไงนะครับแต่มันต้องดูในระยะของว่าคนงานที่ไปแนะนำกันพูดถึงพี่อ้อยพี่แอมแบบไหนนะครับเนาะ
ครับ ครับ
โอเคเราถึงมี FC กันเยอะน้องๆพวกพี่อ้อยพี่แอมอยู่ที่นู่นกันเยอะนะถ้าพูดถึงพี่อ้อยพี่แอมหลายๆคน
ครับครับ
ที่ไปที่นู่นแล้วเนี่ยน้อยนักที่จะมีคนตำหนิเราเพราะเราดูแลกันดุจพี่น้องนะครับเนาะแล้วก็เอาใจใส่ทุกคนนะครับไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรนะยกเว้นเรื่องเดียวเงินนะ
<chuckles> ครับ ครับ <laughs> ครับผม
<laughs> โอเคเนาะ เราคบกันอย่าเอาเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
<laughs>
<laughs> โอเคโอเคอย่างนั้นวันนี้ให้พี่ไปทำงานเอ้ยขอโทษทีให้พี่ไปทำเอกสารนะครับแล้วก็พร้อมที่จะบินในงานแต่ละตัวนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
ก็ขอขอบคุณมากเลยที่ไว้ใจให้ เลือกแอม
ครับผม
กับอ้อยในการดูแลนะพี่นะ
ครับผม
พี่อาจจะดูมาเยอะหลายเพจแต่พี่ได้เลือกแล้ว
ใช่ ครับเรื่องแล้วครับ
นะครับก็ขอบคุณมากเลยนะ
ครับผม
แล้วสมกับการที่มาถึงแล้วได้เลือกไหม
ยังครับ <chuckles> เพราะยังไม่ได้เรื่อง
ไม่หมายถึง ไม่ได้เลือกงาน
อา
หมายถึงเลือกที่จะมาให้อ้อยกับแอมดูแล
อ๋อผมเรื่องตัดสินใจแล้วครับตัดสินใจแล้วครับผมครับโอเคครับ
อ๋อโอเคอยู่นะ โอเคจ้ะจ้ะก็ขอบคุณมากอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ